สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปลิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปลิวจะมาแนะนำมือถือที่ราคาไม่เกิน หมื่น บาทในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นปลายปีนะครับ เหลืออีกไม่กี่เดือนอีก สองถึงสาม เดือนก็จะปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แล้วนะครับ ก็วันนี้ปลิวจะหยิบยกมือถือนะครับที่ราคาไม่เกิน หมื่น บาท เพื่อให้ทุกคนที่สนใจที่กำลังหามือถือให้กับตัวเองหรือผู้รักนะครับ ก็สามารถมาชมคลิปนี้ได้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปลิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจปลิวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่ามือถือที่ปลิวหยิบยกมาทั้งหมด สิบ รุ่นนี้นะครับ จะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ไปติดตามชมคลิปกันเลย
ช่วงเบาหวิวรีวิว
รุ่นที่หนึ่ง Oppo เอ สาม Pro ห้า จี มือถือ Oppo ราคาไม่ถึงหมื่น ที่มีหน้าจอสว่าง หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีคุณสมบัติเมื่อหน้าจอเปียกก็สามารถใช้งานได้ปกติ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ รองรับ ห้าจี แรมมีให้เลือก สอง ขนาด แรม หก กิก และแรม แปด กิก ส่วนความจุมีให้เลือก สอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล ตัวเครื่องทนทานป้องกันการตกกระแทก สามร้อยหกสิบ องศา แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วเป็นแบบ สี่สิบห้า วัตต์ SuperVOOC และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย ColorOS สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง ราคาของ Oppo เอ สาม Pro ห้า จี แรม หก กิก ส่วนรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Oppo เอ สาม Pro ห้า จี แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่สอง ซี เอ็ม เอฟ Phone หนึ่ง มือถือสเปคระดับกลางในราคาเริ่มต้นหลักพันจาก Nothing ที่มีจุดเด่นคือสามารถปรับแต่งเองได้หลากหลาย ทั้งฝาหลังแบบถอดเปลี่ยนได้ รวมทั้งสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆเพิ่มเติมได้ มาพร้อมกับหน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุด สองพัน นิต ใช้ชิปประมวลผลเป็น Dimensity เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ รองรับ ห้าจี แรม แปด กิก ยังมีฟีเจอร์ขยายแรมได้ถึง แปด กิก รวมเป็น สิบหก กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถใส่เมมโมรี่การ์ดเพิ่มได้ สอง เทราไบต์ กล้องหลังใช้เลนส์โซนี่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วแบบ สามสิบสาม วัตต์ สามารถเล่นวิดีโอได้นานสูงสุดที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Nothing โอ เอส สองจุดหก ส่วนราคาของ ซี เอ็ม เอฟ Phone หนึ่ง รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน ซี เอ็ม เอฟ Phone หนึ่ง รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ สาม iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี มือถือเล่นเกมระดับกลางจาก iQOO แบรนด์ลูกของ vivo ที่มีสเปคประกอบไปด้วยหน้าจอถนอมสายตาเป็น AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง รองรับ ห้า จี และ Wi-Fi หก แรมสูงสุดที่ แปด กิก และ สิบสอง กิก พร้อมฟีเจอร์ขยายแรม ความจุสูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลังคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กันสั่นด้วย เอ ไอ กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ พร้อมลำโพงคู่ และตัวเร่งเสียง ระดับเสียง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ส่วนราคา iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท iQOO แซด เก้า เอ็กซ์ ห้า จี แรม สิบสอง กิก และรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ สี่ Realme สิบสอง Plus ห้า จี มือถือ Realme รุ่นเน้นกล้องสเปคระดับกลาง มาพร้อมกล้องหลัง สาม เลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล มีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมเทคโนโลยีถนอมสายตา ใช้ชิปประมวลผลเป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ รองรับ ห้า จี แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็วเป็นแบบ SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ ส่วนราคา Realme สิบสอง Plus ห้า จี อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ ห้า vivo วาย หนึ่งร้อย ห้า จี มือถือระดับกลางจาก vivo ที่มีด้านหลังเครื่องเป็นหนังสีม่วง มาพร้อมกับหน้าจอเป็น Ultra Vision AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon สี่ Gen สอง รองรับ ห้า จี แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลังคู่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล และ แปด ล้านพิกเซล มีลำโพงแบบสเตอริโอคู่ และคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ อายุการใช้งาน สี่ ปี และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส สิบสี่ ส่วนราคาของ vivo วาย หนึ่งร้อย ห้าจี อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ หก Redmi Note สิบสาม ห้าจี มือถือรุ่นกลางของตระกูล Redmi Note สิบสาม จาก Xiaomi ที่มีสเปคประกอบไปด้วยหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ รองรับ ห้าจี แรมสูงสุดที่ สิบสอง กิก ความจุสูงสุดที่ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สาม เลนส์ ความละเอียดสูง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ช่วยให้ถ่ายภาพได้ละเอียดความคมชัด กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ ส่วนราคาของ Redmi Note สิบสาม ห้าจี แรม สิบสอง กิก ส่วน รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Redmi Note สิบสาม ห้าจี แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ เจ็ด Poco เอ็กซ์ หก มือถือระดับกลางจาก Poco ที่มีสเปคเหมาะสำหรับเล่นเกม มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง รองรับ ห้าจี แรม สิบสอง กิก สามารถใช้เล่นเกมได้ลื่นไหล ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง กิก ลงแอปลงเกมได้เยอะ กล้องหลัง สาม เลนส์ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ มีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสี่ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ ส่วนราคาของ Poco เอ็กซ์ หก แรม สิบสอง กิก ส่วน รอม สองร้อยสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Poco เอ็กซ์ หก แรม สิบสอง กิก ส่วน รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นที่ แปด Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า ห้าจี โทรศัพท์มือถือ Samsung ที่มีหน้าจอเป็น Super AMOLED ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สามารถแสดงภาพเคลื่อนไหวได้ลื่นไหล ใช้ชิปประมวลผลเป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ รองรับ ห้าจี แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยสิบหก กิก กล้องหลัง สาม เลนส์ ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส กล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย One ยู ไอ หก ส่วนราคาของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบห้า ห้าจี ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นที่ เก้า Honor เอ็กซ์ เก้า บี มือถือ Honor เอ็กซ์ เก้า บี ที่มีสเปคจัดอยู่ในระดับกลาง โดยประกอบไปด้วยหน้าจอเป็น AMOLED กันกระแทก สามร้อยหกสิบ องศา ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผลเป็น Snapdragon หก Gen หนึ่ง รองรับ ห้าจี แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหลัง สาม เลนส์ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ถ่ายภาพเก็บรายละเอียดได้แม่นยำ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ อยู่ได้นานสูงสุด สาม วัน รองรับการชาร์จเร็วแบบ สามสิบ สามสิบห้า วัตต์ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เจ็ดจุดสอง ส่วนราคา Honor เอ็กซ์ เก้า บี แรม สิบสอง กิก ส่วนรอม สองร้อยสิบหก กิก อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บิวก็ได้มาแนะนำมือถือที่ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งต้นคลิปบิวขออภัยด้วยนะครับที่บิวบอกไปว่า สิบ มือถือ เอ่อ บิวหามาได้ เก้า มือถือก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บิวได้มาแนะนำมือถือที่ราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่สนใจอยากจะหาของขวัญให้กับผู้ญาติผู้ใหญ่หรือให้กับตัวเองนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือ เอ่อ กำลังหามือถือ ที่สเปค อ่า เข้ากับเราได้นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามร้านโทรศัพท์มือถือทั่วประเทศนะครับ ก็สำหรับวันนี้บิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับบิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ให้เป็นกำลังใจกับบิวนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ต้องคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย